บ้านสวนรินลดา
ขึ้นสูงสูงลงซาซาตกใกล้ๆได้หลายๆ ขอทีมงานเทพปาก99จงโชคดี
3 2 1 ไป
ทางไฟดำกับประจำที่เด้อฟังกันเลยนะ
บริณามครับ มันก็จะไหลออกข้างเลย
ไปบนแล้ว
โอ้ ข้อสูงก็เจอเหลือเกิน เลยไปเลย ไปก่อนไปเขาเร็ว
40ครับเป็นผมไป การออกจากฐานนี่ปูเลยนะครับ แต่ระบบยอดระบบก็ ถือว่าชะลอได้ครับ การวางหางเริ่ม ถ้าเผาหน่อยๆเด้อ พอเป็นไฟสีล้วนๆนะครับเผาสีหน่อยๆ
เริ่มเบาแล้วบังไฟ
150
ต้องหันมันถิ่มตัวเขาเนี่ย
ครับ
เบาเลยแบบนี้บังไฟต้องหันจับหัว
เบิ่งไปละ มันบริวารนักเรียนอะไร ว่าพี่น้องเขาเป็นนั่นละ
เทพปาก99
โอ้ยดิ ไอ้ดิสูสีเลยผมบอกเลข
ฟังได้เลย
มันจ้วงหัวลงเลย ไฟเนี่ยมันจ้วงลงเลย
เบิ่งกันไป
เนี่ย มันลงเร็วพอมันไม่ได้ใส่
200ผ่าน ทำไมว่าสนใจน้ำเด้อ ครับนี่พี่น้องคุยกันครับ ให้ความสนใจด้วย ดีใจความได้ให้กับผู้ที่น้ำหนักน้อยประมาณหัวเปิดหน่อย ร้อยก็ระวังเรื่องกับขาวมา มาเป็นขาวหาขึ้นนะครับ เบิ่งกันไปเรื่อยๆบางท่านไปหาค่อยทำประจำการแล้ว250ผ่าน ครับเบิ่งนะครับเบิ่งกันไปเรื่อยๆครับเบิ่งว่ามันสิเปิดหมวกได้บ่นะครับ ดูกันไปเรื่อยๆ
เบิ่งกันไปเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ เบิ่ง โอ้ยไม่ กระแทกแน่เด้อ
บ่เป็นหยัง ครับถ้ามันจังหวะมัน นี่มันมีขาดหายก็อย่าว่ากันนะครับเพราะว่าระบบเสียงมันออกไปไกลแน่
เดี๋ยวขอว่าคุณการนำเงินนะครับสลับกับฝาขาวไล่บาน
300ผ่าน
300ผ่านไป
พี่น้องเบิ่งดับเป็นจุดไว้เด้อดับเป็นจุดเป็นก้อนนะครับ คอยโยกคอยเคลื่อนลดระดับลงมา
เสาเอก เสาเอก
ก่อนจะมาหา
แกอยู่ข้างกันครับไผ่สีทอง
ฝาดำเงินอีกเส้นหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ
นี่พ่อใหญ่นะ
เพราะว่ามันมีฝาดำเงินก่อนจะมาหาฝาดำคือใหญ่ๆนี่
ดูเลข50 60เลย
ดูสภาพเป็นฝาดำคือใหญ่ๆนะครับ คือใหญ่ๆ
เดี๋ยวรอเวลา
30ผ่าน
มาขาวสลับกับฝานวลพี่น้องเพิ่งขาวแจ้งๆตั้งๆอยู่เป็นเส้นนั่นเด้อ อาจจะคือหัวนมสองหัวนั่นแหละครับปาดลงมา
ลง ล่มเลยไม่กี่หน่อย
นี่คือขาวจักน้อย
40 ผ่าน ครับยึดบนกับไพ่ดำนะครับแต่ลงนะครับฟังนั่น
พี่น้องเบิ่งฝานวลสลับกับฝาขาว
ออกเลยออกเลย
โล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 300
355เทพปาก
355 คะแนน